เฮ็นซุน กุนแขมร์ พวกแกเป็นใคร ยึดชายแดนไทยไม่ถามกันก่อน พวกแกมาอาศัยบ้านเกิดเมืองนอน หนีร้อนพึ่งเย็นไม่เห็นบุญคุณ ฮุนเซ็นสั่งทหารจัดการกองกรม ยึดตาเมือนธมพระวิหารตาควาย ปู่ย่าเรานั้นบอกว่ามันตัวร้าย จ้องตีเมืองไทยเมื่อไดไม่สงบ เฮ็นซุน กุนแขมร์ พวกแกเคลมไทย วัฒนธรรมใดลอกเขาพร้อมสรรพ พวกเราคนไทยอย่าไปต้อนรับ เตรียมตัวส่งกลับสู่ฐานทัพชายแดน ประวัติศาสตร์เขาเล่าลือกันมา คำสาปราชาสุริยะวรมันต์ จารึกบนสถานพันปีก่อนนั้น คนตายเป็นล้านทุ่งสังหารแดนเถื่อน เฮ็นซุน กุนแขมร์ พวกแกเป็นใคร ยึดชายแดนไทยไม่ถามกันก่อน พวกแกมาอาศัยบ้านเกิดเมืองนอน หนีร้อนพึ่งเย็นไม่เห็นบุญคุณ ฮุนเซ็นสั่งทหารจัดการกองกรม ยึดตาเมือนธมพระวิหารตาควาย ปู่ย่าเรานั้นบอกว่ามันตัวร้าย จ้องตีเมืองไทยเมื่อใดไม่สงบ เฮ็นซุน กุนแขมร์ พวกแกเคลมไทย วัฒนธรรมใดลอกเขาพร้อมสรรพ พวกเราคนไทยอย่าไปต้อนรับ เตรียมตัวส่งกลับสู่ฐานทัพชายแดน ประวัติศาสตร์เขาเล่าลือกันมา คำสาปราชาสุริยะวรมันต์ จารึกบนสถานพันปีก่อนนั้น คนตายเป็นล้านทุ่งสังหารแดนเถื่อน